ดู
อ๋อ
ดูนี่ดูนี่ อุ้ยเอ้ยไปโดนแมวข้างหลัง ทำไมมันปาไม่โดนคนอ่ะ อุ้ย เออเขา ยิงไปโดนแมวอ่ะเขาทำไงดีวะ เป็นดาวกระจาย เอาเก็บแม่
เก็บ
ดาวกระจายเนี่ย มันปลาไม่โดนคน แต่ถ้าปลาโดนสัตว์โดนอะไรโดนอยู่ ไม่โดนไม่โดนเขา
จะไม่โดนเมื่อกี้เป็นตัวแดง
เขาน้อย damage เปล่าชิบหาย มีปลาไหมวะจะให้แมวกิน ไม่มี ไปนอนดีกว่า ตีน้องเพื่อ
มันนอนไม่ได้
อันนี้ อันนี้แล้ว อันนี้
ฝันไม่ได้
ต้องไปหาตกปลาไปให้น้องกิน หาอะไร มีแต่ปลาปักเป้า ไปลงถ้ำไหม
อ๋อ
อาหารเยอะมาก อูฟู คัน เขาได้หนังกระติกนั่นด้วย อยู่ไหนวะ
อยู่ละในกล้อง
แต่มันใช้ยังไงเขาไม่รู้นะ นี่แน่ เอาแล้วทุบอันนี้โคมไฟทำไม
ทุบเลยไม่ได้ทุบ
มันใช้ยังไงอ่ะ กดยิงไม่เห็นได้เลย
มันคือกระสุน
กระสุนมันค้างไง ก็ลองคราฟอันเนี้ยมา แต่มันก็ไม่ใช่กระสุนมัน สรุปคือไม่รู้
ถ่านก็ไม่มี
กล่องหินนั่นแหละ ไม่มีได้ไงก่อน ไม่มีก็ อันนี้ก็ปืนนั้นฝรั่ง เขาซื้อมาจากอีพ่อค้านั่น
อะไรอ่ะ
หนังกระติก เอ้า มันไม่โดน damage คนหรออีปืนนั้นฝรั่งน่ะ โอ้ กูซื้อมาทำไมวะ หาอะไร เปิดกล่องนั้นกล่องนี้สารพัดแท้
จิกอะ อะไรออกมา
ไหนๆก็ได้ไหนละ เผื่อเจอน้ำ เผื่อเจอลาวา ถังน้ำอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่ในตัวดีว่า
เชือกหลุดอะ
เจ้าของขี่มันเหรอ ก็เชือกก็หลุดสิ
เชือกอยู่ไหนก็ไม่รู้
น่าเกลียด อยู่นี่
ปล่อยมันสิ
ต่อยมันเพื่อ โอ้ย กระโดดสูงอยู่นะ ไม่เคยขี่เลย จับเห็นมันเดินมาพอดี แล้วก็ได้ของจากกรงสปามาพอดี ก็เลยจับสา อยู่ไหนนะ แมวแมวปึ๊บ จุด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  เขาบอกให้มาลงเหมือง
เดิน
วิ่งไม่เป็นมั้ง
ต้องเดิน ไม่ได้วิ่ง
อุ้ย มอนเกิด อืม อืม ดี ทำไมเขารู้สึกว่ามืดๆจอสว่างหน่อย นู่นข้างล่างนู่นเป็นบันไดไม้นี่ อ่ะ อ๋อ
ลงมาทำไม ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ยังสำรวจไม่หมดอ่ะ ก็หาสิ อันนี้มันนี่ ไปฝั่งโน้นให้ตันก่อน ค่อยกลับมาสำรวจฝั่งนี้ คืออะไร พูดอะไร โอ้ย จู่ๆมีอะไรเสียบ เอานะ เนี่ยทางนั้นเขายังไปไม่หมด ไปแล้วเหรอฟ้าไปยัง
เฮ้ยอะไรอะ
ไหน
สัตว์ประหลาดผีผีลม
ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมระเบิดแรงจัง เอ้ามันไปไหนละ ระวังจมลาวานะ ไปไหนละ เฮ้ยมันติดไฟติดลาวาเออตายละ เอ่อ ดับ เรียบร้อย สี่ ดักสีเดียวมาแค่นี้ อะไรนะอุ๊ย ตัว creeper กันนะไม่เห็นหรือ
อันนี้อัญมณี
แล้วทำไมมันไม่ซ่าไม่อะไรเลยอ่ะ
creeper น้อย
ฟาดดิ
โอ้ diamond
ฟาดดิ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้กล่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่เจ้าของตั้งไว้
ไม่ อ๋อเปิดทำอะไรไม่เห็นได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าของ
ปล่อยเถอะ กูก็ว่าอยู่ดีนะกูไม่ได้ไปเปิด
ตัวช่วยกันฆ่าดี
แบบนึง
มันหันไปตีเจ้าของแล้วน่ะ
มันเดินได้ด้วยเหรอ
เออ เอาทำไมตีไม่โดน
ตีไม่ได้
เออ
มันตีไม่ได้
งงเลย กูว่าอยู่ เอ็มมาล่อตัง
ละ
แค่เนี้ยไปฝั่งโน้นไป ตกใจหมด อีเฮ้ยแต่อีกล่องแล้วน่ากลัวจริง อี creeper น้อยๆตะมุตะมิมาก เฮ้ยข้างบนนู้นทองกับเหล็กกันน่ะ สลามเกิด ตัวใหญ่ซะด้วยไปไหนละเฮ้ย อ้อกระตุก อ๋อแมวแมวแมว แมว แมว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  แมว เอ๊ะ
ในตัวมีกล่องอะไรก็ไม่รู้
กล่องอันนั้นหรือเปล่ากล่องที่เราจับมันอะ
ไปไหนเนาะ
เขาอยู่ตรงทางบันไดไม้เนี่ย แล้วกำลังไปอีกทางหนึ่งที่ไม่ได้ไปสำรวจอะ เห็นเขายังเห็นชื่อเจ้าของเลย
ทำ
เอ็มรอมีแค่6 เม็ดเองเหรอน้อยจัง เพชรได้กี่เม็ดตะกี้เนี่ย
2 เม็ด
ข่อยกูเห็นตั้งหลาย2 เม็ดตอแหลมาก
เดี๋ยวจะไปทำดาบกันละ ไปทำดาบทำชุดเกราะ ทำไปแกะ ไดมอนด์ อุ้ยสเกลตัน
ทุลมครับ ดีนะไม่โดนหัวอุ้ยชาวบ้าน ไม่น่าใช่ชาวบ้านละ คือมอนไล่อย่างเงี้ยล่ะ
ก็
คนกำลังขุดแร่อยู่
ข้างล่าง
ข้างล่างลืมเลยปักท็อตก่อน อุ้ยโอ้ย skeleton ขี่แมงมุม โอ้ย skeleton ขี่แมงมุม ทั้งที่ตั้งอนูเลยโอ้ย เออ creeper creeper อย่า creeper creeper อย่า อุ๊ยอะไรอีก โอ้ย เอาตัวของมันยิงกันเองมันยิงกันเอง โอ้ยถอยฮิวถอยไปฮิวก่อน
โดนอะไรตีวะ
เคียวตันไงหุ่นหลายจัดเลย
สามตัว
เอายิงกันเองละ ไอ้สองตอนนี้ยิงกันเอง นี่แหละโอกาสนี่แหละโอกาสโอกาสโอกาส เออ ไม่เงยสงบสุขสักที อ่ะอยู่ไหนล่ะ กูโดนฟาดจนกูหลงเลยว่าแรกกูอยู่ไหน
มาเรื่อย
มันมืดไง
ๆมันต้องมีกรงสปอนแน่
อืม แต่กรงฟอนอันนั้นก็ติดกันทั้งสองกรงแล้วนะ
โอ้แมงมุมก็มี
อย่าลืมกินอาหาร เออ จะตาย
เออเออ โอ้ระเบิด มันตกไปข้างล่างได้แล้วนี่
ใช่
ข้างล่างมันมีรู
ยังมีรูอีกเหรอ
อืม
อ่ะไหนวะ ตอนเขาเดินขึ้นหน้าปักท็อตเขาเห็นแร่เหล็กอยู่เยอะแยะเลย
มันตกเหรอ
มั้ง อืมใช่ ไม่มั้งแล้วแหละ
มันทะลุไปข้างล่างได้นะหอ โอเค โอ้โหข้างบนเยอะมาก
โอ้ฝนตก